คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันนึกอยู่แล้วว่าคนอย่างแกเนี่ยต้องไม่ตาย
คุณ คุณช่วยผมไว้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าแกกับฉัน มันสายเลือดเดียวกันไง <laughs> ฉันเป็นอาแท้ๆของแก
ตอนนั้น ฉันจึงได้รู้ว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้อีกแล้ว